เพราะฉันไม่รู้แค่อยากลองถามเธอสักคำให้ฉันได้รู้จะได้เข้าใจ คนแบบไหนที่เธอ
แอมมี่ มาถึงนานหรือยังครับ
เพิ่งมาเมื่อกี้เองค่ะ
รอนานมากเลยนะครับ แอมมี่ไปนอนรีสอร์ทกันปะ
ไม่
ไป
ไม่ไม่
มา
ไม่
มา มา
ไม่
มา มาเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
มันเสียงน้องแอมมี่เลยนะคะ นั่นไงจริงๆด้วยน้องแอมมี่
เงียบ
ช่วยด้วยหยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะ
คราวหลังอย่าออกมาคนเดียวนะมันอันตราย
ค่ะ ขอบคุณพระเจ้า แอมมี่จะกลับไปขอโทษอาจารย์ที่แอมมี่ไม่ได้เชื่ออาจารย์
ดีแล้วล่ะจ้า
โถพระเจ้า พระองค์เจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงปกป้องน้องแอมมี่ที่เขาออกไป พระเจ้าพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาสำหรับชีวิตของเขา ที่เขาจะมีหัวใจในการที่จะเชื่อฟังพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงปกป้องเขาจากสิ่งที่ชั่วร้ายจากการแย่งชิงของมารซาตานวิญญาณชั่ว เพราะข้าผมไม่รู้ว่าเมื่อเขาออกไปเขาจะต้องเผชิญอะไรบ้าง แต่ในเวลานี้พระเจ้าพระเจ้าขอพระองค์ทรงช่วยน้องแอมมี่ด้วย ที่เขาจะกลับมาอย่างปลอดภัยและขอพระองค์ทรงช่วย ให้หัวใจของเขาที่จะมีหัวใจที่ถ่อมลงขอพระเจ้าฉีกหัวใจของเขาออก ที่เขาจะมีท่าทีในการที่จะเชื่อฟังผู้รับใช้ของพระเจ้า ข้าพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ทำไมหนูเอมมี่ยังไม่มาอีกนะ รอนานแล้วนะเนี่ย เอมมี่ หนูเป็นอะไร อาจารย์ให้อภัยหนูเป็นไรนะลูก ไม่เป็นไร
ให้เราดูพระธรรมฮิบรูบทที่ 13 ข้อที่ 17 นะครับ เจอและอ่านพร้อมกันครับ 1 2 3
ท่านทั้งหลายจงเชื่อฟังและยอมอยู่ในโอวาทของหัวหน้าของท่าน จงให้เขาทำงานนี้ด้วยความชื่นใจ ไม่ใช่ด้วยความเศร้าใจ ซึ่งจะไม่เป็นประโยชน์อะไรแก่ท่านทั้งหลายเลย เพราะว่าท่านเหล่านั้นดูแลรักษาจิตวิญญาณของท่านอยู่ เสมือนหนึ่งผู้ที่จะต้องเสนอรายงาน
ศิษยาภิบาลเป็นผู้รับใช้พระเจ้า แล้วก็เป็นของขวัญจากพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานให้กับคริสตจักร และคริสตจักรของเราก็มีศิษยาภิบาล แล้วก็ในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกให้เราเชื่อฟังและยอมอยู่ในโอวาทของท่าน เมื่อมีการตักเตือน เรามีหน้าที่เชื่อฟังท่าน แล้วก็การเชื่อฟังนี้ก็ไม่ใช่ฝืนใจแต่ด้วยความเต็มใจ และพระคัมภีร์ตอนนี้บอกอีกว่าให้เขาทำงานนี้ด้วยความชื่นใจ ไม่ใช่ด้วยความเศร้าใจ ซึ่งจะไม่เป็นประโยชน์อะไรแก่ท่านทั้งหลายเลย พระวจนะของพระเจ้าเป็นฤทธิ์เดชอยู่แล้ว เพียงแค่เราอ่านแล้วก็เชื่อแบบง่ายๆ แล้วก็ทำตามเราก็จะได้รับพระพรมาก ในบ่ายนี้ให้เราอธิษฐานขอบคุณด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะที่มาถึงชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงช่วยให้ข้าพระองค์ได้ให้พระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นจริงในชีวิต คือที่ข้าพระองค์จะเชื่อฟัง ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเชื่อฟังศิษยาภิบาลที่พระเจ้าทรงเจิมตั้งไว้ และท่านเป็นของขวัญจากพระเจ้าที่มาถึงชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย และที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเชื่อฟังพระเจ้ารักและให้เกียรติท่าน ขอบพระพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะ ขอช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เชื่อฟังให้เกียรติศิษยาภิบาลผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมตั้งไว้ เมื่อท่านตักเตือนก็ที่จะเชื่อฟังท่าน และเคารพท่านให้ท่านทำงานรับใช้พระเจ้าด้วยความชื่นใจ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับศิษยาภิบาลและขอพระเจ้าทรงให้พระวจนะของพระองค์เกิดผลเป็นจริงในชีวิตของเราทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คุณช่างทานน้ำได้แล้วค่ะ จะรับอะไรเพิ่มอีกไหม
คุณว่าไหมอาจารย์อานนท์นะสอนพระคัมภีร์แต่ประโยชน์ตัวเองเลย
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ สอนอะไรก็ไม่รู้เอาแต่ประโยชน์ส่วนตัว ครอบครัวของเราอะสนับสนุนงานคริสตจักรแทบทุกอย่าง แทนที่จะอวดเรากับพี่น้องบ้างก็ไม่เคยมีเลย เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง
เอ๊ะต้นไม้เป็นอะไรนะทำไมถึงเหี่ยวตายนะนี่ ใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปหรือเปล่านี่
สวัสดีค่ะอาจารย์นารีรัตน์
สวัสดีค่ะคุณชาตาพรมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
อาจารย์รู้ไหมคะเมื่อวานที่อาจารย์อานนท์สอนพระคัมภีร์ดิฉันกับสามีไม่พอใจมากอาจารย์เอาแต่ประโยชน์ใส่ตัวเองแทนที่อาจารย์จะบอกให้พี่น้องรู้บ้างว่าครอบครัวของเราสนับสนุนงานคริสตจักรยังไงอาจารย์รู้ไว้นะว่าถ้าขาดครอบครัวของดิฉันอาจารย์และพี่น้องจะรู้สึก คุณชาติ
โธ่ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงเมตตาสำหรับครอบครัวของคุณยุทธศักดิ์และคุณชาตาพร เขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรลงไป ขอพระเจ้าทรงฉีกหัวใจของเขาออกที่เขาจะให้เกียรติสำหรับผู้รับใช้ของพระเจ้าข้าผมไม่อยากเห็นเขาต้องพินาศพระเจ้าพระเจ้าค่ะ ขอพระองค์จงช่วยเขาขอพระองค์จงช่วยเขาฉีกหัวใจที่จองหองฉีกหัวใจที่แข็งกระด้างของเขาขอพระเจ้าใส่หัวใจที่ถ่อมให้กับเขาให้เขาที่จะให้เกียรติผู้รับใช้เพื่อเขาจะได้รับพระพรพระเจ้าข้าพระองค์รักเขาข้าพระองค์ไม่อยากเห็นเขาต้องพินาศพระเยซู
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารที่พระองค์ทรงประทานขอพระองค์ทรงอวยพรผู้จัดเตรียมที่จะรับพรมาจากพระองค์ขอรับประทานร่วมกันขอบคุณพระองค์ในการพระนามพระเจ้า
อาเมน ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงอวยพรชีวิตครอบครัวของเรา การเงินก็ไม่ขัดสน อาหารก็ไม่ขาด
พระพรที่เราได้รับก็เพราะการที่เราเชื่อฟังพระเจ้าและเชื่อฟังผู้รับใช้พระเจ้าให้เราสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าต่อไป
ค่ะ
น้ำพระทัยของพระเจ้าคือให้เราให้เกียรติผู้รับใช้ของพระองค์
ฉันว่าให้เราไปขอโทษอาจารย์ อาจารย์จะได้อธิษฐานกับพระเจ้าเผื่อเรา
ตั้งแต่เรากลับใจนะเชื่อฟังพระเจ้า แล้วก็เชื่อฟังผู้รับใช้ของพระเจ้า ธุรกิจของเราเจริญก้าวหน้าเลยนะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับอาจารย์อานนท์และอาจารย์นารีรัตน์ท่านเป็นของขวัญจากพระเจ้าในคริสตจักรจริงๆนะคะ
ให้เราสัตย์ซื่อกับพระเจ้าต่อไปเนาะ
ค่ะ
คุณคะ
ครับ
ทำอะไรอยู่ล่ะคะ
ผมกำลังมองดูไม้กางเขนคิดถึงความรักของพระเจ้าที่พระองค์ทรงนำเราผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาได้ด้วยดี
ค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระเจ้าได้ประทานสามีที่น่ารักเหมือนกับคุณให้กับดิฉัน ขอบคุณพระเจ้าเพราะหลายครั้งที่ดิฉันเหน็ดเหนื่อยและเมื่อยล้าในงานรับใช้ เก็บกระเป๋าอยากกลับที่จากแม่ก็หลายครั้ง แต่คุณก็บอกกับดิฉันว่า มนุษย์ไม่ได้เลือกเราในการรับใช้ แต่พระเจ้าเป็นคนที่เลือกเรา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณปานีและคุณพิริยพงศ์ที่เติบโตและเข้มแข็งในทางของพระเจ้า และขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของน้องต้นข้าว แม้คุณธัญมนจะต่อต้านเรื่องของพระเจ้าเมื่อเราไปประกาศ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณยายจันทานะคะ ที่ท่านยังอยู่เคียงข้างเราเสมอ
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของพี่น้องทุกๆคน
ให้เราสัตย์ซื่อในน้ำพระทัยพระเจ้าต่อไปนะครับ
ค่ะ
ให้เราทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าต่อไป
จะเป็นสะพานให้เราได้เดินข้ามไป จะเป็นลมหายร่มเงาเป็นที่พักพิง จะเป็นดังแสงสว่าง นำทางด้วยรักแท้จริง